บริษัท ดี เจ แอดเวอร์ไทซิ่ง แอนด์ โปรดักส์ จำกัด ขอแสดงความเสียใจและอาลัยอย่างสุดซึ้ง ไปยังครอบครัวมั่นอ่วม ที่ต้องสูญเสียคุณแม่ไฉนมั่นอ่วม ไปอย่างไม่มีวันกลับครับ เวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ฌาปนสถานวัดสนามชัย อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ได้จัดให้มีพิธีฌาปนกิจศพ คุณแม่ไฉนมั่นอ่วม คุณแม่ไฉนมั่นอ่วม สกุลเดิมถ้วยทอง เกิดเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ณ บ้านโพตลาดแก้ว ตำบลโพตลาดแก้ว อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี เป็นบุตรของนายเกิน นางถนอมถ้วยทอง มีพี่น้องร่วมบิดาด้วยกันทั้งหมด ห้า คนได้แก่ หนึ่ง คุณแม่ไฉนมั่นอ่วม ผู้วายชน สอง นายทวีถ้วยทอง เสียชีวิตแล้ว สาม นายถวันถ้วยทอง เสียชีวิตแล้ว สี่ นางปราณีถ้วยทอง และ ห้า นางสาวปรานอมถ้วยทอง การศึกษาคุณแม่ไฉนมั่นอ่วม จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม การประกอบอาชีพ คุณแม่ไฉนมั่นอ่วม เคยประกอบอาชีพ เป็นครูพี่เลี้ยงศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงพยาบาลท่าวุ้ง และเป็นแม่บ้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานจังหวัดลพบุรี และปัจจุบัน คุณแม่ไฉนมั่นอ่วม เป็นสมาชิกอาสาสมัคร สาธารณสุขหมู่บ้าน ตำบลโพตลาดแก้ว การสมรส คุณแม่ไฉนมั่นอ่วม สมรสกับคุณพ่อวงมั่นอ่วม และมีบุตรธิดาด้วยกันทั้งหมดสองคนได้แก่ หนึ่ง นายธนาคมขันเชื้อ ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว สอง นางพรประภาบุญดาสา ประกอบอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือตำรวจท่องเที่ยว ประจำสถานีตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรี เมื่อครั้งที่คุณแม่ไฉนมั่นอ่วม ท่านเป็นผู้ที่ร่าเริงแจ่มใส มีความขยัน ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงาน มัธยัสถ์อดออม เป็นผู้โอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ญาติมิตร เป็นแม่ที่ดีของลูกๆ เป็นภรรยาที่ดีแก่สามี และคุณแม่ยังเป็นจิตอาสาในตำบลโพตลาดแก้ว อาทิ เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านตำบลโพตลาดแก้ว เป็นอปพรตำบลโพตลาดแก้ว เป็นคณะกรรมการชุมชนโพตลาดแก้วหมู่ที่สี่ เป็นอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรี และคุณแม่ไฉนมั่นอ่วม ยังได้ร่วมเป็นนักร้องในชมรมเสียงสวรรค์พันปี เป็นสิ่งที่คุณแม่ภูมิใจ และเป็นเกียรติอย่างมาก คุณแม่จึงกลายเป็นที่รักยิ่งแก่บุตรธิดา เขย สะใภ้ หลานหลาน ญาติมิตร และคนในชุมชนเป็นอย่างมากคุณแม่ไฉนมั่นอ่วม ท่านเป็นผู้มีสุขภาพดีมาโดยตลอด เพราะคุณแม่ไฉนท่านชอบการออกกำลังกาย โดยเฉพาะการปั่นจักรยาน จนวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณแม่มีอาการป่วย โดยมีอาการลิ้นแข็ง สื่อสารแล้วรู้สึกสับสน บุตรธิดานำตัวคุณแม่ส่งโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช แพทย์ได้ทำการตรวจพบเนื้องอกในสมอง และได้ทำการรักษาจนอาการของคุณแม่ดีขึ้น แพทย์ได้อนุญาตให้คุณแม่กลับมารักษาตัวต่อที่บ้าน จนถึงวันจันทร์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณแม่ได้มีอาการอีกครั้ง บุตรธิดาได้นำตัวคุณแม่ส่งโรงพยาบาล แพทย์ได้ทำการรักษาจนสุดความสามารถ แต่อาการของแม่ไม่ดีขึ้น และทรุดลงเรื่อยๆ คุณแม่ไฉน มั่นอ่วม ได้จากบุตรธิดา เขย สะใภ้ หลานๆ และญาติมิตร ไปด้วยอาการอันสงบ สิริรวมอายุได้ หกสิบห้า ปี สิบเอ็ด เดือน หก วัน